อ่ะนั่งนั่งวันนี้มีอะไร วันนี้อันคอยบ่ค่อยว่างพี่น้องไม่ว่างเลย แล้วก็มาทำกับข้าวตอนสี่โมงแมทธิวเลิกเอ้ยนี่แล้ว มีอันน้ำพริกปลาแดกจ้ะทอดไอหมูสามชั้นแล้วก็มีผักแค่นั้นเลยจ้ะทุกคน โอเค กินข้าวแลง อืมอเล็กบ่ได้กินน้ำจ้ะอเล็กกลับดึกเหมือนเดิมเนาะทุกคนก็มีอาหารที่มหาวิทยาลัย วาชกูดอ่ะกินเลย ผักอะไรก็หยิบเอามีผักกาดแก้ว มีหมูทอดแค่นั้นแหละ สามชั้นทอดมันก็จะอร่อยหน่อย จิ้มกับน้ำพริกปลาแดก กินไปแค่นี้แหละ
อืมอืม
อืม
อืม
อืม อร่อยใช้ได้
Åh, ja, vad gott.
อืม
Vad sa du?
Jag kommer äta upp allt nu.
ฮะ
Jag kommer äta upp allt.
จะกินหมดเลยเหรอ
Ja.
แมทธิวบอกจะกินหมดเลยพี่น้อง
Mm.
ค่ะ
Ja. No.
กินไปง่ายๆ ก็สามชั้นเนาะ <laughs> ดู แม่หันแม่ดูแม่หั่น เอ้า อะไรไม่โฟกัส ดูแม่หั่นเนี่ย <laughs> ตักน้ำพริกปลาแดกกันจ้ะ แม่ทิวบ่นน้ำกินน้ำพริกปลาแดกหลายวันแล้ว ก็เลยวันนี้ทำให้กิน
อืม
ใช่ปะ
หิวข้าว
หืม
หิวข้าว
เฮียทำไมหิวข้าวทุกวันเลยล่ะลูก มีกีฬาสองวันใช่ไหมโรงเรียนน่ะ เมื่อวานกับวันนี้
อืม
อืม อืม หมูทอดมันก็เข้ากับน้ำพริกปลาแดก <laughs> ผัก
Det var god smak på köttet.
อืม อืม
ข้าวกัดกับน้ำพริกปลาร้า
อืม เออ
อืมชิ้นใหญ่
แม่ก็เอาไป
อืมไม่มีกระดูก <laughs> ชอบแทะกระดูก
อืมโอเคหรอก Du tvingar mig.
อืม มีกระดูกด้วย
Fick matskolan då?
Spaghetti köttfärssås.
Ja.
Det är spagetti saus.
ที่
เครื่องใน
เหรอ
อืม อืม อืม
กระดูกแม่วางไว้ข้างๆเด้อ
อืมวางไปครับ
มือได้ยากก็ยากพี่น้องเอ้ย มือได้ง่ายก็ง่าย อย่างวันเนี้ย คิดเมนูเอาตอนสี่โมง
อ้าว นี่บ่
แมทธิวส่งข้อความว่า เอ่ม จะเลิกสี่โมงสี่สิบห้า
อืม
อืม
ข้าวก็ต้องกิน ให้มันอิ่ม
ข้าวก็ต้องกิน เหลือหมูเหลืออีกตั้งเยอะ
โอ้มันเข้ากันดีดี
เข้ากันดีกับน้ำพริกปลาแดก
อืม
ใช่
เหมือน ไก่ทอดเกลือ
อืม
เข้ากันดีดี
ใช่
เดือนหนึ่ง
ชิ้นสุดท้าย
ชิ้นสุดท้าย น้องเอาไปหกชิ้นเขาไม่กิน
<laughs> หกชิ้นก็ไม่กินเขากินสองเขาแบ่งเพื่อนด้วย
เป็นเพื่อน
<laughs> มันแสบอีหลีปะอันนี้ดูดูทุกคนหมด
น้อง
อิ่มไม่อิ่มก็กินนะอิ่มนะ
Jag har fått, jag har fått te, kommer jag på.
อืม เค้กแครอทของแม่ขายดีอร่อย
<laughs> Jag ska inte ta någonting av det. Jag gör så här. Jag har redan ätit en idag. Till lunch. För, för tar man sån här behöver man inte äta lunch. Kaffe och sån där, det är ju im.
อิ่มก้อนใหญ่มากเลย
Ja. <laughs>
คนนี้สิไม่อิ่มเนี่ยอยากจะกินสองแต่มันเหลือหนึ่ง
เพราะว่า
โกรธเพราะว่าอเล็กเอาไปเยอะ <laughs> แต่แม่ทำให้ใหม่ สิบสองชิ้นนะแบ่งกันคนละหก กินหมดหรือเปล่าล่ะ
Jag tar tio. Han får två.
เออ
Ja.
Jag får två den här gången, han får... Jag får tio.
Ja, men vad, vad ska inte jag och mamma få då?
Vad ska du få?
Vad ska inte mamma?
Får du då?
Ja.
Ja, kommer där.
อืม เขียดอายอายเอาขนมไปหมด เหลือหนึ่งสินไว้ให้ เหลือสองนั่นแหละอีพ่อกินไปหนึ่งเดี๋ยวตอนเที่ยงอ่ะ เจ้าของกลับมาเหลือหนึ่งเขียดอายว่าอายเอาไปหลาย
อืม
อืม อืม อืม นี่ ให้เขาไปดีกว่าเขาไปซื้อ
Ja, du har med det, det står på samma sida.
ได้
Vad är det här för något?
Du, du sitter där och spis, spiste igår, i, spisa igår.
Vad är det för något?
Vad spisade du igår?
Frukt?
Nej, inte frukt. Mat nu, snacka om.
Vad åt jag igår?
<laughs>
Jag kommer inte ihåg.
เหรอเมื่อวานกินอะไร
กินซุปบอก
ปอ
Nej. Vet du?
<laughs> กินหมูแดงไงเมื่อวาน
Mm.
อืม
Vad är det där då?
<laughs>
Ja, det finns någonting som du har haft.
Ägg.
อืมไข่
Ägg.
มันเป็นไข่
Mm.
คักเนี่ยพี่น้องโอเคจ้ะโอ้โหย
Åh.
โอ้ยยานเขาหยาดเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ทำอีกแล้วทุกคน เดี๋ยวจะทำได้ทำอีกแล้วอาทิตย์หน้า เค้กแครอท
Vad?
หึ
Va?
เค้กแครอทนี่อร่อยทุกคน
Ja, väldigt, very good.
นั่นนะว่าใส่แครอทสามร้อยใส่แครอทขูดฝอยสามร้อยสี่สิบกรัมนะ แต่ไม่ได้กลิ่นแครอทเลยนะทุกคน คืออร่อยอ่ะ อืมน่ะทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ส่ำนี้โอ้น้ำปลาแดกกระแซบเมิดจ้ะทุกคนกินแค่นี้แหละ อิ่มบ่อิ่มกะหาสู้กินเอา พี่น้องเอ้ยนั่นแหละพอกันไหมแล้วจ้าสบายดี สวัสดี บ๊ายบาย
Bye.